รูปข้างหลังนี้ที่ไหนนะ ดูดีๆนะครับ เป็นที่ที่มีน้ำด้วยนะ ต่อมาคุณกันนะครับ คุณกันไม่ได้ถามเอาถามเรื่องงานอย่างเดียวเรื่องงานนะหนึ่งอย่างที่เห็นเลยตอนนี้ดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่โคจรเป็นอริกับดวงชะตาระวังจะทะเลาะกับหัวหน้าหรือคนที่อายุมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนใกล้ตัวจะทำให้เดือดเนื้อร้อนใจนะครับเรื่องงานยังมีดีคือตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาคมสองห้าห้าสี่นะครับบวกไปหนึ่งปีทำอะไรอยู่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทำงานก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยากย้ายงานหรือไปอยู่ที่อื่นก็จะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมนี่เพราะฉะนั้นเรื่องงานเด่นในช่วงหลังวันที่สี่พฤษภาคมนะครับ ต่อมาคนที่สามนี่เห็นไหมคราวนี้ ไม่ต้องกดแล้วเพราะว่ากดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ต่อมาคุณจอยคุณจอยเกิดยี่สิบแปดเมษายนสองห้าศูนย์หกนะครับ นี่อะไรเนี่ยเพียบเลยอืมเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณจอยครับเกิดยี่สิบแปดเมษายนสองห้าศูนย์หกณวันนี้อายุสี่สิบเจ็ดปีห้าเดือนสิบสามวันนะครับ เนี่ยวันนี้กิน <laughs> อีกแล้วคุยนิดนึงวันนี้ทานเจเยอะมากๆแล้วพอทานมันอิ่มนะอิ่มแบบแน่นปวดท้องเลยล่ะ เจนี่จริงๆแล้วเวลาทานนะครับเขาบอกห้ามมีพวก ทั้งต้นหอมใช่ไหมแล้วก็มีห้ามมีกระเทียมอะไรด้วยนะครับและห้ามไม่รู้ใส่พริกด้วยเนาะเพราะฉะนั้น จริงๆปัจจุบันนี้คนกินเนี่ยโอ้โหผมกินทุกอย่างครบเลยผมว่าผมสงสัยจะหลุดเจมานานละชอบกินลาบลาบเห็ดอร่อยนะครับ ข้าวสวยร้อนๆเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะยิ่งอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยต้องกินข้าวต้มข้าวต้มจะอร่อย ต่อมาต่อมาคุณจอยไม่ได้บอกเรื่องที่อยากทราบมานะครับเอาเรื่องเด่นๆแล้วกันนะ หนี้สินครับคุณจอยชัดเจนมากเลยพื้นดวงชะตาดาวราหูเล็งดาวจันทร์เป็นดวงที่ในช่วงปีนี้และปีหน้านะครับกำลังจะกู้หรือยืมเงินเพื่อที่จะมาซื้อของที่อยากได้นะครับ มีเกณฑ์ของการซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้อที่ซื้อของที่มีชิ้นราคาแพงๆนะครับเร็วสุดคือช่วงปลายปีนี้ช้าสุดไม่เกินกลางปีหน้านะครับจะได้ของชิ้นใหญ่ที่มีราคาแพงที่อยากได้มานานด้วยนะครับนี่ อามาต่อคุณโรสนะครับนี่ไหมมันตอบเร็วขึ้นนะ คุณโรส คุณโรสเกิดวันที่สิบสี่สิงหาสองห้าหนึ่งหกนะครับสิบสี่สิงหา ถามไม่ได้ถามเรื่องอะไรด้วยเออแม้วันนี้ถามมาเยอะเลยคราวนี้เอาเรื่องที่เด่นๆแล้วกันนะ อ่ะ อะไรนะฮะ เลิกอ๋อคุณโรสคุณโน้ตถามเรื่องเลิกอ่ะจำได้ละ คุณโรสส่งนะส่งมาทาง ch แปด t c c ดอท คอม ดีกว่านะครับนี่ทางเว็บไซต์นะครับคุณโรส คราวนี้เปลี่ยนละ อะไรเนี่ย คุณธีรพงษ์นะอืมมาจากนครศรีบวชดีไหมอืม เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้นะครับเนี่ยจดมาจดมา บวชดีไหมต่อมาคุณ วิละวันนะวิละวันใช่ไหม เกิดยี่สิบสี่นี่เดี๋ยวนี้เวลาดู บางทีหงุดหงิดตัวเองนะ อายุยังไม่เท่าไหร่เลยนะยี่สิบต้นๆเวลาดูแบบต้องแบบใช้เพ่งสายตาแล้วอย่างเงี้ยมันเหมือนคนแก่เลยอะแบบดูแล้วเพ่งเข้าเพ่งออกเงี้ยมันรู้เป็นอะไรเนี่ยอืม สายตาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดีใช้สายตาเยอะมากไปหน่อยเกิดวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดือนกันยาปีสองห้าศูนย์สามนะครับ ช่วงไม่ไม่ได้บอกเวลามานะครับถามไม่ได้ถามเรื่องอะไรด้วยเออเอามาถามว่าอะไรไม่ได้ถาม ตอนนี้ดวงชะตาดาวพฤหัสโคจรเล็งลัคนาเล็งดาวอาทิตย์เล็งดาวศุกร์ที่พูดแต่ละดาวแต่ละดวงมันคือเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องความสำเร็จแล้วก็เรื่องของอ่าการเงินและการงานดีด้วยนะครับช่วงครึ่งปีครึ่งปีที่จะถึงจากนี้ไปตั้งแต่ช่วงเดือน มกราจนถึงเดือนพฤษภาห้าหรือหกเดือนนี้นะครับการเงินการงานจะมีข่าวดีนะครับแต่ว่าช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนธันวาครึ่งปีหลังต้องเซฟตัวเองเยอะๆนะครับจะอึดอัดเบื่อเซ็งเครียดกับงานทุกๆอย่างนะครับครึ่งปีแรกน้ำขึ้นให้รีบตักครึ่งปีหลังทำงานตามปกติอยากไปพักผ่อนอยากไปเที่ยวก็ไปซะนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่ารู้จังหวะดวงดาวแล้วจะมีความสุขในการทำงานนะครับนี่ ต่อมานี่มาเยอะไปหมดเลยนะ เมื่อวานดูข่าวเรื่องหนึ่งนะที่กรุงเทพเขาบอกว่ากทมกรุงเทพมหานครเนี่ยนะกำลังจะสร้างสร้างหอหอหอคอยที่สูงมากๆเลยเพื่อที่จะเอาไว้ดูชมเมืองนะครับแต่ทำเป็นเหมือนกระเช้านะเคยเห็นใครเคยนั่งนะคะนั่งพวกชิงช้าสวรรค์ไหมมันจะเป็นวงกลมๆนะ ถ้า <coughs> รู้จักกันหมดแหละ บางคนไม่เคยนั่งชิงช้าสวรรค์ผมรู้นะสมัยเด็กๆผมนั่งบ่อย ชิงช้าสวรรค์เนี่ย เขาจะสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะสูงที่สุดในโลกนะครับ ต่างประเทศก็มีที่อังกฤษคือลอนดอนอายแต่เราจะทำเป็นแบงคอกอายอายคือตานะครับจะให้ดูสูงที่สุดในโลกเลยนะและจะทำตอนนี้เขากำลังหาพื้นที่และทำท่าจะมาลงอยู่แถวๆใกล้ๆแถวท่าช้างท่าลาดวรดิตนะครับใกล้ๆวัดพระแก้วนี่แหละนะ แล้วผมว่าใครคิดว่าน่าจะเอามาตั้งอยู่แถววัดพระแก้วหรือใกล้ๆพระบรมมหาราชวังนะเออก็ส่งความคิดเห็นมาคุยกันนะอืม แต่ส่วนผมไม่ไม่สนับสนุนเลยนะทำไมจะต้องหาอะไรมาให้มันสูงหรือค้ำค้ำวัดพระแก้วหรือพระมหาราชวังเนาะบางทีเราเขียนมาคุยกันนะใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับ ต่อมาคุณกันคุณกัน ยี่สิบหกนี่ยี่สิบหกเดือนเก้า สองห้าสี่สามนะครับ นะ ถามเรื่องสุขภาพนะครับนี่ถามเรื่องสุขภาพสองห้าสี่สามว่ายังเด็กอยู่เลยเนาะอืม มาจากสระบุรีนะครับ สุขภาพช่วงปีนี้นะครับอายุสิบขวบหนึ่งภูมิแพ้เด่นมากเลยหนึ่งภูมิแพ้ระวังเรื่องสุขภาพเรื่องภูมิแพ้สองเรื่องของสายตาโอ้อายุเพิ่งสิบขวบเองนะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ดูแลเรื่องของทั้งห้องนอนหรือว่าแสงหรือว่า ใช้คอมพิวเตอร์นะครับพยายามอย่าอย่าให้ใช้สายตาหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์มากจนเกินไปนะมีดวงสายตาสั้นเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็ภูมิแพ้ดูเรื่องของสภาพแวดล้อมในห้องนอนด้วยครับนี่ ต่อมา คุณก้องนะคุณก้อง ทำอะไรจะรวย โอเคทำอะไรจะรวยนะทำงานไงทำงานทำงานรวยแน่ๆสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับแต่งงานอะไรใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะตอบให้ฟังนะครับ ว่าเกิดช่วงไม่บอกเวลาเดี๋ยวผมบอกให้ ดวงชะตานี้นะครับพื้นดวงชะตาของคุณก้องโอ้หนึ่งเลยเป็นคนที่ขยันแต่ว่าขยันตามอารมณ์นะ อะไรที่คิดอยากทำก็จะโอ้โหตะบี้ตะบันทำตลอดเวลาเลยหรือทำได้ตะบี้ตะบันทำไม่หยุดทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่สิ่งที่ไม่ชอบคุณก้องก็จะวางหรือทิ้งไม่เอาเลยนะพื้นดวงชะตาเป็นคนแข็งแข็งหน่อยหรือว่าเป็นคนค่อนข้างจะ ซีเรียสในชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรรวยพื้นดวงชะตานี้เด่นในเรื่องของโอค้าขายไม่ได้ดาวพุธเป็นมรณะพูดบางทีอยากจะไปง้อใครก็ไม่อยากง้อเออถ้าจะขายของก็ต้องขายแบบประเภทเออจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็จะไปแล้วนะอะไรเงี้ยเออคุณก้องก็จะขายแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นพื้นดวงนะครับทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งที่ดินได้สองอสังหาริมทรัพย์ได้สามจะเป็นพวกผลิตผลหรือว่าแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรได้นะครับเอาพวกทรัพยากรธรรมชาติเออหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็มาสร้างเป็นเงินเป็นทองให้คุณก้องอันนี้รวยนะครับ แต่อย่ากินหินกินทรายมากเกินนะ โอเคต่อมาคุณคุณต้น ถามเรื่อง ติดต่องานใหญ่มีโอกาสได้ไหมครับช่วงไหนนะช่วงไหนรวยไหมอะไรเนี่ย อ่ะเรื่องติดต่องานใหญ่นะครับเกิดวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาปีสองห้าหนึ่งสองนี่ ช่วงเวลาไม่บอกนะครับอืมเวลาไม่บอก อ่ะโอเคช่วงนี้ถามเรื่องติดต่องานนะโอ้ช่วงนี้ยังไม่ได้ช่วงนี้ยังไม่ได้จำไว้นะเดือนตุลายังไม่เด่นเลยจังหวะที่จะได้ข่าวดีเรื่องงานนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาไม่เกินวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาหนึ่งถึงสิบเจ็ดพฤศจิกาได้ข่าวดีเรื่องงานนะล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์นะครับ ต่อมา น้องออมนี่ตอบไปแล้วเนาะน้องออมไปแล้วปุ๊บนี่ โอ้โหนี่ผมเริ่มแบบตอบเร็วขึ้นเยอะเลยนะคุณพี่ลุนมาจากลพบุรีนะครับพี่ลุนเกิดวันที่ยี่สิบหกเดือนสิงหานะครับสองห้าศูนย์สาม ช่วงเที่ยงคืนนี่ พื้นดวงชะตาถามเรื่องอะไร คุณพี่ลุน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคถามเรื่องการเงินมาจากลพบุรี เออเนี่ยจังหวัดลพบุรีนี่มากันเยอะนะเอ้ยวันนี้ไม่ค่อยเห็นประจวบนะอืมประจวบเห็นแวบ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 หน่อยเดียวเอง มากันวันนี้ยังไม่เยอะแต่ลพบุรีแล้วก็สระบุรีมาเยอะพิจิตรก็มาเยอะนะเนี่ยวันนี้ ถามเรื่อง การเงินเรื่องเดียวนะครับดวงชะตาดาวการเงินช่วงปีนี้ ดาวเสาร์ทับดาวจันทร์มันเป็นช่วงที่ร้อนอกร้อนใจอยู่ไม่ติดที่ปีนี้เป็นช่วงที่คิดอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่ได้เลยอืมไอเดียเยอะแต่ว่ามันยังติดติดขัดขัดอยู่ตลอดเวลานะครับจะเริ่มดีขึ้นเรื่องการเงินคือตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับมิถุนาปีสองห้าสี่เป็นต้นไปได้ในสิ่งที่อยากทำอยากได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์นะครับนาน โอมาจากศรีสะเกษก็มาเนาะ รอดูทุกสัปดาห์นะครับคุณ Apple นะครับคุณ Apple นี่ มาจากศรีสะเกษศรีสะเกษนี่ติดกับเขมร ศรีสะเกษนี่ผมเคยไปนะผมเคยไปเดินทางโอ้จริงผมไปมาทั่วหมดละ เคยไป ลงเครื่องบินที่อุบลแล้วก็นั่งรถนะนั่งรถตู้ไปไปวัดนะครับไปวัดที่ศรีสะเกษนะครับไปไหว้หลวงปู่สวงแน่อยู่ติดกับศรีสะเกษเลยนะใครมีโอกาสใครก็ควรจะไปไหว้หลวงปู่สวงนะศักดิ์สิทธิ์มากเลย คราวนี้มา คุณอะไรต่อคุณชินนะครับถามเรื่องโชคลาภค่ะนั่น พรุ่งนี้มีโชคมีลาภกันไหมใช่ไหมอืม วันนี้นี่ผม อุบอิบมากเลยบอกแล้วยังไม่เข็ดหรือถามเรื่องโชคลาภ